สวัสดีครับพบกับสุดข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ว้ายไล่ที่หาซีมาบ่พี่น้องจับตาแอนโทนีฮัดสันนะครับเสริมแกร่งแข้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ใส่ทีมชาติไทยของเราชี้ชะตาเอเชีย จับตาความเคลื่อนไหวแอนโทนีฮัดสันนะครับกุนซือทีมชาติไทยเดินหน้าเสริมแกร่งให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องนะครับเตรียม import แข้งลูกครึ่งไทยจากลีกดังของยุโรปเข้ามาเพิ่มศักยภาพให้กับทีมก่อนศึกชี้ชะตาในศึกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก ทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงสนามสองนัดสำคัญนะครับโดยจะบุกไปเยือนศรีลังกาทีมอันดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามของโลกในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนและเปิดบ้านพบกับเติร์กเมนิสถานทีมอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองของโลกในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมซึ่งทั้งสองนัดถือเป็นเกมชี้ชะตาที่ไทยจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งหมด หนึ่งในนักเตะลูกครึ่งไทยจากลีกยุโรปที่ต้องจับตาก็คือฟิลิกปาสเกแข้งลูกครึ่งไทยเยอรมันในวัยยี่สิบสองปีจากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันฟิลิกปาสเกเป็นผู้เล่นสำหรับประโยชน์ในแนวรับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรสามารถเล่นในทั้งมิดฟิลด์ตัวรับมิดฟิลด์ตัวกลางและเซนเตอร์แบ็กนะครับ ว้ายยี่สิบสองปีเขาสิมาบ่ละพี่น้องอยู่ฮอดบุนเดสลีกาเยอรมัน ด่วนบิ๊กฮันไลฟ์เดือดหลังเกมเยือนราชบุรีถูกยกเลิกกระทันหันนะฮะว้ายเป็นอย่างคือยกเลิกแหละพี่น้อง วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกเมื่อเกมที่สโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดมีคิวออกไปเยือนราชบุรีเอฟซีถูกประกาศยกเลิกอย่าง กระทันหันนะฮะเนื่องจากปัญหาความไม่พร้อมของสนามแข่งขันหลังจากเกิดฝนตกอย่างหนัก จากการถูกยกเลิกเกมดังกล่าวบิ๊กฮันมิติติยะไพรัตน์ประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดก็มาไลฟ์เดือดแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดผ่านเพจอย่างเป็นทางการของสโมสรโดยเน้นย้ำถึงความไม่เป็นธรรมและการขาดความรับผิดชอบต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ในไลฟ์สดบิ๊กฮันได้กล่าวถึงการตัดสินใจยกเลิกการแข่งขันโดยมีเนื้อหาที่เจ็บปวดและตั้งคำถามถึงหลักการบริหารจัดการโดยมีใจความสำคัญที่ระบุไว้ว่า จากการที่ตนเดินสำรวจสนามสามารถแข่งได้ตามปกติไม่อาจห้ามฝนที่ตกลงมาได้แต่สถานการณ์ขณะนั้นฝนตกเบาๆลงและสนามก็ระบายน้ำได้เรื่อยๆ แต่กลับต้องถูกยกเลิกแมตช์ซึ่งสร้างความเสียหายต่อเชียงรายเนื่องจากมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาเยือนในเกมนี้การตัดสินใจแบบนี้มันเป็นหลักการที่ถูกต้องแต่พวกคุณไม่มีความเมตตา คำนึงถึงว่าจะมีใครเสียหายอย่างไรและไม่มีการรับผิดชอบใดๆผมก็ไม่รู้จะทำฟุตบอลไปเพื่ออะไรนะฮะ วาย คือบ่ให้เขาเตะมันเตะได้อยู่กับให้เขาเตะเขาอันมีค่าใช้จ่ายเดินทางมาพี่น้องเงินเดือนนักเตะอีกโอ้ย อ้าวคือเป็นจังเหลือพี่น้องเอ่ยฮัดสันเลือกแล้วสองพฤศจิกายนไม่ไปดู บี จี ชลบุรีแต่ไปดูอีกคู่ ว้ายคือบ่ไปเมือง บี จี บ่อยากพ้ออิชิอิบ่หรือว่าจังได แอนโทนีฮัดสันนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเตรียมเข้าสนามชมเกมไทยลีก ในสุดสัปดาห์นี้นะครับโดยแมตช์ที่เป็นไฮไลท์อยู่ที่วันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนระหว่างชลบุรีพบ บี จี ปทุมซึ่งเป็นการประเดิมเกมคุมทีมครั้งแรกของมาซาอิชิอดีตกุนซือทีมชาติไทยกับ บี จี ปทุม อย่างไรก็ตามนะครับมีรายงานว่าฮัดสันจะไม่เดินทางไปชมเกมนัดดังกล่าวแต่เลือกที่จะไปชมเกมที่สนามทู บี จี สเตเดียมแทนในคู่ระหว่างทูแบงคอกยูไนเต็ดพบอุทัยธานี เอฟ ซี ซึ่งถือว่าเป็นการกลับไปเยือนถิ่นเก่าของเจ้าตัวหลังเคยไปคุม บี จี ปทุมมาก่อน หรือแอนโทนีฮัดสันนะครับต้องการไปดูฟอร์มของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งของเมืองไทยด้วยตาของตัวเอง มีสิทธิ์ที่แฟนบอลชาวไทยจะได้เห็นธีรศิลป์แดงดา comeback สู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งเดือนนะฮะ จะมองได้หลายมุมพี่น้องบ่อยากไปพ้ออีซีอีหรืออยากไปมึงธีรศิลป์เอาไปเฮ็ดไปตัวได้เป็นแล้วก็เฮ็ดตัว พี่น้องเอ้ยกูว่าอันธีรศิลป์เนี่ยติดแน่นอนนะพี่น้อง มันเก่งอีหลีบ่ล่ะพี่น้องต้องถามมึงเด้ออย่าฝ้าวหนีใจแห้งด่วนแฟนบอลไทยได้เฮจุดซุนซับเบลสลัดอาการบาดเจ็บ comeback มีชื่อกิมซิบี้ทาวนะครับ แฟนบอลชาวไทยได้ข่าวดีนะครับเมื่อจูดซุนซับเบล ว่าทีมของหน้าทีมชาติไทยสลัดอาการบาดเจ็บกลับมามีชื่อในทีม กับกิมซิบี้ทาวอีกครั้งหลังมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมเอฟคัพรอบแรกที่ต้นกลับพบกับเอสเปริสยูไนเต็ดในวันนี้ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีต่อความพร้อมของเจ้าตัวนะครับก่อนเดินทางมาร่วมกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยในเดือนพฤศจิกายนนี้ ตอนนี้มาดามแป้งนวลพรล่ำซำนะครับขยับวงการฟุตบอลไทยประกาศยืนยันจุดซุนสเบล ก่อนหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ อดีตเยาวชนของ สองทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเชลซีและสเปอร์ตอบรับเข้ามาร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่ช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับจูดซุนสเบลในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเป็นอดีตเด็กสร้างของสโมสรเชลซี เคยยิงคนเดียวสี่ประตูใส่ทีมเยาวชนแมนยูมาแล้ว ก่อนย้ายไปสร้างชื่อกับท็อตแนมสเปอร์และมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ ยี่สิบเอ็ด ปีได้สำเร็จ จูดเบลนะครับถูกยกให้เป็นกองหน้าครบเครื่องเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกมีทั้งความเร็วความแข็งแกร่งการควบคุมบอลที่ยอดเยี่ยมและจบสกอร์ที่เฉียบคม มันเป็นความหวังใหม่ในตำแหน่งกองหน้าของทีมชาติไทยในยุคแอนโทนีฮัดสันนะครับ ถามมึงฟอร์มเด้อยังบ่ฮู้ว่าสิเก่งเพราะบันไดล่ะพี่น้องก็ถามมึงต่อไปเด้อครับเด้อ ด่วนความรู้สึกแฟนบอลญี่ปุ่นประหลาดใจหลังเห็นมาซาอิชิอิยังเลือกคุมทีมที่ประเทศไทยต่อ หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้ประกาศปลดมาซาอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ชนิดสายฟ้าแลบ แม้ผลงานกำลังร้อนแรงหลังพึ่งพาทัพช้างศึกบุกถล่มชนิดไทเปไป หกหนึ่ง อยู่ในเส้นทางลุ้นเข้ารอบสุดท้ายในศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียก่อนที่สมาคมฟุตบอลไทยจะได้ไปแต่งตั้งแอนโทนี ฮัดสันนั่งเก้าอี้กุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการ กระทั่งมาซาดะอิชิอิอดีตกุนซือทีมชาติไทยตัดสินใจเลือกที่อยู่ประเทศไทยต่อโดยการรับงานเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีก เรามาดูความรู้สึกแฟนบอลญี่ปุ่นเขาประหลาดใจหลังเห็นมาซาอิชิอิยังเลือกคุมทีมที่ประเทศไทยต่อ มีเหตุผลเดียวนะครับรักประเทศไทยนะจ๊ะ คอมเมนต์ที่หนึ่งผมคิดว่าโค้ชอิชิเป็นคนที่กล้าหาญมากปกติคนอื่นคงกลับญี่ปุ่นไปแล้ว คอมเมนต์ต่อไป ทั้งทั้งที่เจอเรื่องแบบนี้ถึงสองครั้งในไทยแต่เขาก็ยังเลือกที่จะสู้ต่อสุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อไปผมว่าคุณอิชิไม่ใช่แค่โค้ชเก่งแต่ก็ยังคนเป็นคนที่น่านับถือในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาเขาคงอยากจะพัฒนาวงการฟุตบอลไทยอย่างจริงจังแน่ๆ คอมเมนต์ต่อไปปกติใครเจอแบบนี้ก็คงไม่อยากอยู่ต่อแล้วแต่เขายังคงอยู่ไทยต่อไปมันเหลือเชื่อจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปอิชิเป็นคนที่ทำเต็มที่ในทุกสถานการณ์เป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อมาผมคิดว่านักเตะไทยได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเขา คอมเมนต์ต่อไป ทั้งที่สามารถกลับมาญี่ปุ่นได้แต่เขายังเลือกอยู่ไทยต่อถือว่าน่าชื่นชมมาก คอมเมนต์ต่อไปคุณอิชิไม่ใช่แค่คนที่เน้นผลแพ้ชนะแต่ยังมีความสามารถในการพัฒนาคนอีกด้วย คอมเมนต์ต่อไปผมว่าการมีโค้ชแบบเขาอยู่ในไทยเป็นโชคดีของฟุตบอลไทยจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อไปสโมสรในไทยควรให้ความสำคัญกับโค้ชแบบเขามากกว่านี้นะ คอมเมนต์ต่อมาถึงจะถูกปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมถึงสองครั้งแต่ก็ยังเลือกอยู่ต่อผมเคารพจากใจจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปความอดทนและความจริงใจของโค้ชอิชิทำให้รู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นคนญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ในประเทศไทยแน่นอน และคอมเมนต์สุดท้ายคุณอิชิอย่ายอมแพ้นะครับพวกเราที่ญี่ปุ่นจะคอยเอาใจช่วย เฮ้ยได้ฟังแล้วก็น่าชื่นชมนะครับ มีแต่อันสมาคมล่ะครับโมเห็นโอ้ยฝีมือก็ดีอยู่นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สองพฤศจิกายนนะครับ